Hi สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคของมือถือที่เปิดตัวในสหรัฐ ซึ่งเป็นมือถือจากค่าย TCL นะครับวันนี้นะครับถ้าพูดถึงมือถือนะผมที่มีปากกา stylus นะครับก็ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S22 Ultra 5G นะครับซึ่งเป็นมือถือของ Samsung นะฮะที่เป็นทั้งมือถือแล้วก็เป็นทั้งโน้ตในเวลาเดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับในสหรัฐเนี่ยก็มีมือถือคล้ายๆกับ Samsung Galaxy S22 Ultra 5G นะครับเปิดตัวมาเหมือนกันนะผมนั่นก็คือมือถือจากค่าย TCL นะครับโดย TCL เนี่ยเขาได้เปิดตัวมือถือที่รองรับปากกา stylus นะครับโดยใช้ชื่อว่า TCL Stylus 5G นะครับซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าอันนี้เป็นของต่างประเทศนะครับก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่าจะเอามาขายในประเทศไทยหรือเปล่าแต่วันนี้ที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ฟังกันนะครับเพราะว่าเป็นมือถือที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ Samsung เขาก็มีราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมครับถ้า TCL มาทำตลาดมือถือที่มีปากกา stylus ในบ้านเราเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคใช่ไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูสเปคของ TCL Stylus 5G กันเลยครับว่าน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาเริ่มต้นดูกันที่อย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือหน้าจอของ TCL Stylus 5G นะครับสำหรับหน้าจอของ TCL Stylus 5G เนี่ยมีหน้าจอแบบ LCD ขนาดใหญ่เต็มตาถึง 6.81 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD+ ซึ่งก็ใช้เทคโนโลยี Next Vision ที่เข้ามาช่วยในการแสดงผลให้มีสีสันสมจริงมากยิ่งขึ้น แถมยังช่วย upscale จากภาพ SDR เป็นภาพแบบ HDR เพิ่ม contrast ให้ดีกว่าเดิมได้ทั้งการดูวิดีโอและการเล่นเกม และนอกจากจะให้ภาพที่ดีแล้วนะครับ ยังให้อรรถรสในด้านความบันเทิงอย่างครบครัน ด้วยลำโพงสเตอริโออีกต่างหากสำหรับ TCL Stylus 5G นะครับ มีปากกา stylus พร้อมที่เก็บในตัว ซึ่งทาง TCL เคลมว่าปากกา Stylus 5G เนี่ยแทบจะไม่มีอาการ delay ให้เห็นเลยทำให้การขีดเขียนบนหน้าจอเป็นไปอย่างธรรมชาติและลื่นไหล นอกจากนี้นะครับตัวเครื่องยังมีแอปโน้ตที่สามารถแปลงลายมือเป็นตัวหนังสือ ซึ่งแอปดังกล่าวนะครับผมก็คือ Nable Note และ MyScript Calculator ปากกา stylus ของ TCL Stylus 5G เนี่ยยังมีลูกเล่นอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแว่นขยายสำหรับหน้าจอ จดโน้ตแบบไม่ต้องเปิดจอ สร้างไฟล์ภาพเคลื่อนไหวแบบ GIF และอื่นๆนะฮะ แต่น่าเสียดายนะครับทาง TCL นะครับไม่ได้ระบุว่าปากกา stylus เนี่ยสามารถรองรับแรงกดอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับหน่วยประมวลผลของ TCL Stylus 5G นะครับเลือกใช้ Dimensity 700 5G ให้แรมมาอยู่ที่4 GB สำหรับรอมนะครับให้มาอยู่ที่ 128 GB ตัวเครื่องสามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่2 TB มาดูต่อกันที่กล้องนะครับ กล้องหลังนะครับมีมาให้ทั้งหมด 4 ตัว โดยกล้องหลักเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล กล้อง ultra wide จะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล กล้อง macro จะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล ส่วนกล้องสุดท้ายนะครับผมก็คือกล้อง depth ความละเอียดจะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล สำหรับกล้องหน้านะครับหรือกล้องเซลฟี่เนี่ยจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 13 เมกะพิกเซล การเชื่อมต่อก็มีมาให้อย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 5G Wi-Fi 2.4 และ Wi-Fi 5 GHz เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือหรือ Fingerprint จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง ลำโพงเป็นแบบสเตอริโอ หูฟัง 3.5 มิลลิเมตรก็มีมาให้นะครับ น้ำหนักและตัวเครื่องของ TCL Stylus 5G เนี่ย น้ำหนักจะอยู่ที่ 213 กรัม ความหนาของตัวเครื่องจะหนาอยู่ที่ 8.98 มิลลิเมตรสำหรับความจุแบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์สำหรับการชาร์จเต็มตั้งแต่ 0 ถึง 100%นะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมง TCL Stylus 5G นะครับ เริ่มวางจำหน่ายในอเมริกาแล้วผ่านผู้ให้บริการเครือข่าย T-Mobile โดยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 258 ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 8,900 บาท ไม่รวมภาษี เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับ TCL Stylus 5G นะครับ ซึ่งเป็นมือถือที่มีปากกามาให้นะครับ ต้องบอกจริงว่าเป็นราคาแบบถูกมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ Samsung Galaxy S22 Ultra 5G นะฮะ อันนี้ก็บอกไม่ได้เลยครับว่าจะมาขายหรือไม่มาขายนะครับ แต่โดยรวมคิดว่าน่าจะไม่มาหรอก แต่ถ้ามาก็คือแบบดีนะฮะ ต้องบอกว่าดีนะ นี่ก็เป็นข่าวสารมือถือของฝั่งต่างประเทศนะครับ ซึ่งผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ฟังกันใน EP นี้นะฮะ ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย
Look me in the eyes, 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 look me in the eyes.